สวัสดีครับผมเราอยู่กับ ID นี้นะครับผม 8,500 บาท Twitter ว่าง1เมลของขวัญไม่ได้ผูกนะ 8,500 เราได้อะไรบ้างนะครับ ดูที่ชุดก่อนนะครับ เซตเข้าชุดประมาณนี้นะครับ ก็มีเซตนี้นะครับ ชุดว่ายน้ำนี่นะครับ เซตนี้มีนะครับ คาร์นิวัลเนี่ย หัวมีไหมเดี๋ยว หัวไม่มีเหรอครับ มีนี่ไง มีอยู่นะ ไปดูชุดนะครับ ชุดอื่นๆนะ ชุดคิตตี้นะครับ ชุดคิตตี้มันมีหมวกหรือเปล่า ใส่อันนี้แทนได้เปล่า ชุดนี้ คิตตันบันนี่นะ เดี๋ยวไปดูส่วนหัวเทียบเอาเองแล้วกันนะครับ ชุดกุ้ง ไดโนเสาร์เนี่ย ข้าวโพด อันนี้พวกซีซั่น3นะ ชุดตัวป่วน อันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอนะ ชุดตัวป่วนเนี่ย เขียวมรกตส่วนหัวเราก็ ดูเอานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้ากับเซตไหนบ้างนะ แฟชั่นพอได้อยู่นะครับ ไปใส่ชุด เนี่ย เดอะฟูเขาก็มีอยู่นะ ใส่เดอะฟูแล้วกันนะ เฮ้ย หมวกชาวล็อก หมวกชาวล็อกสีแดงนะครับ ได้อยู่นะเป้นะครับ ใส่อันนี้ละกันนะครับ มาดูพวกรองเท้าหน่อย กางเกงครับ เกงตัวตลกมีนะ เสื้อตัวตลกมีนะครับ เขามีเสื้อนี้ อิโมจิ จะประมาณนี้นะครับผม ดูที่ชุด ปืนดีกว่าครับ 8,500 นะครับ ไม่กดผิดกดถูกอ่ะ ก่อนนะทำไมไปค้างแล้ว นี่มันหน้าจอมัน หายไปไหนวะ อ๋อแป๊บนึงกลับหัวก่อน กลับหัวแล้วคลิปจะกลับไหมอ่ะ มันไปโดนไอ้นี่ คนละฝั่งอ่ะไปดูที่ AK ครับ ได้ M16 ชมพู เลเวล2สกานะครับ สกา ได้ AK เอ้ยได้ M4 M4 ค่อนข้างหลายกระบอกอยู่นะครับ เกาะทอง ได้น้ำแข็ง4นะครับ ลิซาร์ดเลเวล4นะครับ2กระบอกนะ <coughs> โคนี่เลเวล4อีก1กระบอกนะครับ 8,500 เท่านั้นนะครับ คาทองนะครับ เหมือนจะมี ปืนอะไรอีก เลเวล4อีกกระบอกหนึ่งนี่แหละครับ ไหนวะ อ๋อคือ M7 นี่แหละครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะไปดูกระทะหน่อย 8,500 นะใครถูกใจมาไปเลยนะครับ Twitter นะครับ แล้วก็เป็นพวก อันนี้หน่อย ฉายาหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ดูที่ทรงผมหน่อย ตัวละคร3ตัวนะครับ ปลดเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูที่ ทรงผมนิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ 8,500 ใครถูกใจมาจบไปเลยครับ สวัสดีครับ ฝาก ID อื่นๆในช่องด้วยนะครับ ที่เป็นไฟลุกคือยังไม่ได้ขายนะครับ ฝาก UC ด้วยนะครับ ตอนนี้ UC ก็ ค่อนข้างที่จะหายากขึ้นนะครับ เติมได้แต่ในประเทศนะครับ แล้วก็เรื่องมีคนถามเรื่องโซนนะครับ โซนประเทศบางคนเขา มันใช้เวลา อันไหนวะ ตั้งค่าก่อนนะ เนี่ยพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นไทยก็จะเติมของไทยได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องไปหาที่เป็น global นะครับ ก็จะเติมได้หลายประเทศนะ บางคนก็เป็นประเทศอื่นมานะครับ ตรงนี้มันใช้เวลานะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วอีก 60 วันถึงจะเปลี่ยนได้นะประเทศเนี่ย โอเค ขอบคุณที่ไว้ใจครับ สวัสดีครับ